วันนี้วิ่งบ้านนะครับ เป็นคันปิดท้ายขบวนนะครับ ไปทั้งหมดเจ็ดพ่วงกับหนึ่งรถ 10 ล้อนะครับ
แต่ลงไป ซ้ายมาไม่เป็นก็
ขึ้นเกียร์เก้าเลยเมื่อกี้นี่
เกินไปหัวหน้า ต้องเอาเข้ามาเคลียร์ให้หน่อย แม่น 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 บอกว่าเลี้ยวซ้ายครับ
ขึ้นเกียร์เก้าเลยเมื่อกี้นี่แ
เกินไปหัวหน้า ต้องเอาเข้ามาเคลียร์ให้หน่อย พร้อมครับขบวนไหม
ทันครับทัน
ยาวไปยาวไป ต่อเงี้ยครับต่อเงี้ย เงี้ยครับ
ระวังมอไซค์แซงซ้ายนะครับ เขียวไหมเขียวไหม
คู่มาเลยพี่คู่มาเลย รอไป วางเบียดกันทางโค้งนะครับ มามามาตามมาตามมา
ไหลไปก่อนไหลไปก่อนไหลไปก่อน
มาเลยเนี่ย มาจะรอก็ได้ จะรอเขาก่อนเลยจะรอเลย เลยครับเลย จะรอก่อน
ป่าเทพเข้ามาเรียกป่าเทพเข้ามาเลยครับ
บางสิบล้อผมอยู่ไหนเนี่ย ไป ครับล้อปีท้าย บาง ล้อคันท้ายเลยใช่ไหมใช่เยอะออกใต้เยอะออกใต้ที่หาหมอเด็ดขาดใต้ใต้ หาเด็ดขาดรอแถวมา
เดี๋ยวขึ้นเส้นกาญจนาค่อยเปลี่ยน
โอ้สมัครตำรวจแล้วเนี่ย แย่กันแน่มาเปลี่ยนกันดูกาญจนาที่รอแถวมาก่อน
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ออกขวาออกขวา
ไปละเจียว ใช่รถให้เขา เหยียบรถหน่อยเหยียบแน่จะไหลค่อยก็ไหล ขาแล้วพี่ ตอนนี้ข้างหน้าเขา
แมนครับที่ต้องแซงขึ้นมา
มามันสาหน่อย
บอป่าเทพอยู่หนาผม
บอมตกสุดท้าย
แซงไปเลยแซงไปเลยสองคันรวดเลย
บอมทำไมบอม
ไปไปยาวไปยาวไป
ไอ้ของผู้ไหนแซงผู้ไหน
แซงไปอีกคันหนึ่งพี่
2 3 4
ระวังรถเก๋งแซงซ้ายนะครับ
ข้างหลังครับไปสบอง
ทันครับทัน จวดจวด
ขาดเกียร์ เดี๋ยวสายไปเราก็จะไป กลับมาเข้าลานจอดนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ วิ่งตามลายกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ทราบไหม เข้าเลนซ้ายขวาเลยก็ได้นะจ๊ะ ที่วงเดียวกันนะจ๊ะ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
28 รับทราบจ้ะ ตีวงเด้อตีวงเด้อ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ชะลอเบรกนะจ๊ะจากค่อยนะจ๊ะ ไป เก่งแล้วมันมุดเข้าไปยังไงมัน รอปิดซ้ายด้วย
ปิดขวาปิดขวาแล้วปิดขวาแล้ว
นะมีเก๋งอยู่คันนึงระวังนะออกมาแล้วออกมาแล้ว มันมาฝั่งซ้ายระวังด้วยเอาเลี้ยวไปเลี้ยวไปแล้วเร็ว28จ้า ซ้ายมือฝั่งข้ามสะพาน นะกำลังหาทางขึ้นมาอยู่
เอาทำไมรถเยอะจัง
รถจอดเต็มตลาดนะบอก เอารถเด็ด ได้รับแจ้งจากทัวร์นะครับให้แปะซ้ายไว้ก่อนนะครับ
กรุณารูดใบขับ
ประมาณ คิวแรก เดี๋ยวเราก็ ปิดท้ายไปแต่ไม่เข้าลานจอดรถหรอกพี่ ข้ามสะพานไปชิดซ้ายไปเรื่อยๆ ใช่แล้วด้านขวาเนี่ย ซ้ายจอดเข้ามาได้ ที่เหลือต่อตัวผมไปก่อนเด้อ
ไหลไปอีก ไหลไปอีก ยังยืดตรงบ่ได้
ผมไม่ออกมา ผมไม่
จอดเลย จอดหลังผมมา จอดเลยเด้อ
นี่เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายตอนเข้ามาจอดในลานเนาะ ก็วันนี้ก็จะมีเครนมายกให้นะครับ ก็จะยกถ่ายใส่หกล้อเนาะ เพื่อเอาหกล้อวิ่งเข้าหน้างานนะครับ ก็บรรยากาศการวิ่งบ้านก็จะประมาณนี้นะ ส่วนผมก็รถมาแล้ว เดี๋ยวขยับรถก่อน
โอ้ย ตายแล้ว
นี่รถผมจอดอยู่นี่ เดี๋ยวเอาคันนี้ลงก่อนนะครับ ลักษณะก็จะคือจะเอาเครนนะครับ เครนมายกถ่ายใส่หกล้อเข้าหน้างานเนาะ ก็จะเป็นอันเสร็จครับ ยังไงก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ